เอาใหม่
พี่เบสลองให้น้องกำมือดิ
ไม่ ใบหมี่คุยก่อน ใบหมี่
คุยมาเลย
ปิดไฟดิปิดไฟ
เร็ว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  ใบหมี่ ใบหมี่
วันนี้
ใบหมี่วันนี้เราจะมา เดินเดินอะไรวะ วันนี้เราจะมาสำรวจบ้านร้างนะครับ บ้านร้างแห่งนี้ มีผีอยู่ตนหนึ่ง
มีผีจับขาหนูไว้ หนูกลัวมากค่ะ ตอนนี้
เออ
หนูกำลังนั่งกินเครื่องเส้นกับผีอยู่ นี่ ที่นี่คือบ้านร้างสิบศพ เขาให้หนูมาลอง นั่งคุยกับผีเพื่อสื่อวิญญาณ คุณริวบอกหนูว่าที่นี่มีผีเยอะแยะมากมาย หนูอยากจะมาดูผี ให้เห็นกับตาเปล่าของหนู
แว่
อาจารย์อาจารย์
ตึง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  ไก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